โอเคฮะ สวัสดีฮะทุกคน ก็มาหลังจากที่เดือนที่แล้วทำไปคลิปเดียว LINE RANGERS นะฮะ มันมีอีเวนต์ดาวตก เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกัน ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เก็บคอนหรอก แต่แบบของฟรีมาลุ้นหน่อยเป็นไรไป ใช่ปะมันเรียกว่าสุ่มไม่ได้ดิ เพราะตัวเกมมันสุ่มมาให้ใช่ไหม คือแบบ what the ไม่หยาบไม่หยาบเน็กใจเย็น เกมมันสุ่มอะไรมาให้เราดีกว่า เราต้องใช้คำนี้นะ ดูจากทรงก็คงจะล็อกแหละ มันคงไม่ได้อยู่ที่ผมหรอกมั้ง แต่ก็ทำทรงเป็นมีความหวังไว้ก่อนละกันอะ ถ้างั้นมาดีที่ 4 ดีกว่านะฮะ มาลองลุ้นกัน ช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตก ขณะนี้เป็นช่วงสุ่มของอีเวนต์ดาวตก จะไปยังหน้าอีเวนต์เพื่อคว้าโชคหรือไม่แหมใช้คำดูสวยหรูเชียวนะ ไม่ใช่แกสุ่มให้เราเหรอ เราไม่ได้เป็นคนสุ่มเองไม่ใช่เหรอ สีลุ้งต้อง ถ้าผมจำไม่ผิดต้องมีสีลุ้งให้เราลุ้นนะฮะ จะมีสีอะไรให้เราบ้าง <laughs> ไม่มีลุ้งนะฮะ แต่มีไอ้ดาวเคราะห์สีน้ำเงินเนี่ย เอ้ยดาวตก ดาวเคราะห์ซะละ8อัน งั้นเรามาทุบ8อันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ กดคลิกที่มันนะฮะ อันแรก อันที่2เหมือนเดิมเป๊ะ กบ ดีใจไหมเนี่ย เขี้ยวอีกแล้ว กบ โห ได้แต่เขี้ยว ใน10ตัวมา1อ๋อ แปลว่าสีน้ำเงินคือน่าจะรางวัลที่4 5 แล้วก็6นะ ส่วนไอ้ดาวที่ไม่มีสีนี่น่าจะเป็น7ถึง10นะฮะ ส่วนสีลุ้งก็แน่นอนอ่ะ1ถึง3ใครได้แม่งน่าจะโคตรโชคดีอ่ะ อันนี้สุ่มไปเลยแล้วกัน ได้รางวัลที่7 8อัน ได้รางวัลที่10 12อัน ได้รางวัลที่9 8อัน โอ้ย ได้ตัวอีก8อัน โอเคอยู่ ได้อันนี้อีกนิดหน่อย รางวัลสูงสุดคือที่4 ตามคาด ตามคาด มันทำให้เหมือนเราลุ้นนะฮะ แต่ที่จริงเกมมันลุ้นมาให้เราแล้ว ของฟรีก็รับๆไปเถอะ โอเค มา ID ที่3นะฮะ หวังว่าจะมีดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์อีกแล้ว ดาวตก ดาวตกสิลุง จะเรียกดาวเคราะห์ก็ได้ เพราะมันเกมมันเคาะมาให้เรานะฮะ ถึงมันจะแบบทำให้เราลุ้นหน่อย แต่ที่จริงของด้านในมันก็คงจะล็อกมาอยู่แล้วแหละ แต่ละ ID อ่ะผมเดา ขณะนี้เป็นช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตก จะไปหน้าอีเวนต์เพื่อคว้าโชคหรือไม่ โอเคครับ ผมจะไปคว้าโชค แต่ที่จริงโชคคุณสุ่มให้ผมนี่ ป้าบโห180 ค้อนนะฮะ สีน้ำเงิน8อัน สีลุ้งไม่มีอีกแล้วนะใน ID 3ลุ้นในสีน้ำเงินด้วยตัวเองก่อนละกันอ่ะ อันที่2อ้าว what the fuck เกิดอะไรขึ้น ฮะ แล้วได้อะไรไปเมื่อกี้ อ๋อ ได้กบ โอ้โห เกมเอ๋อด้วย แล้วข้อที่4 5 6เฮ้ย 7 8โว้ได้กบมา4ตัวก็ไม่ธรรมดา โอเค ไอที่เหลือนี่เปิดไปเลยนะฮะ ไม่ได้ลุ้นอะไรอยู่แล้ว โอ้ตัว12ใบ เอ้ย ของฟรีเอาหมดก็ได้ แต่ถ้าไอดีหลักได้สีลุ้งสักอันก็จะดีใจโอเคมา ถึงผมจะบ่นไปแต่มันก็ของฟรีอ่ะ รับไปรับไป มาดูซิไอดีนี้จะได้ลุ้งไหมได้ลุ้งหรือไม่ ได้ลุ้งไหมอะไรล่ะ คำพูดแม่งขาดหายด้วยอ่ะ กดไปที่ดาวตกนะฮะ มาดูมุม โอ้โหไอดี2ได้ไอ้นี่10อันเลยนะ ดาวตกสีน้ำเงิน เปิด10อันนี้ไปก่อนนะฮะ เหมือนมีลุ้นอะที่จริงก็ไม่ได้ลุ้นอะไรของสีน้ำเงินอยู่แล้วนะฮะ เพราะอยากได้กบ9ดาวแต่กบ9ยาวมันอยู่ในดาวตกสีลุ้ง เนี่ย3อันเนี้ยขอแบบตั๋ว10ใบรัวๆเลยได้ปะแม่งไม่ค่อยออกนะตั๋ว10ใบเนี่ย ออกแต่กบนะ เนี่ยอย่างน้อยก็เก็บไปนะฮะซึ่งผมอาจจะเก็บยาวๆแล้ว collabo ที่ชอบก็มาแล้วแต่งมืดก็คงไม่ค่อยได้สุ่มหรอกไม่รู้สิอันนี้เปิดไปเลยนะฮะ140ค้อน ได้เพชรอันนี้ได้ขนนกธรรมดา ได้ตั๋ว9ใบ ของยิบย่อยอีกเพียบโอเคไป ID หลักเลยก็ได้ มาอยู่ที่ ID หลักแล้วนะครับก็ ถ้าอย่างน้อยมันไอสีลุกมันไม่มาก็ตั๋วเยอะๆเลยก็ได้ขอออกรางวัลที่4เยอะๆไม่หวังอะไรอยู่แล้วมันล็อกมาให้เราอยู่แล้วอ่ะ มา โอ้ ได้น้อยกว่า ID 2อีกนะฮะไอสีน้ำเงินสีลุงไม่ได้เลยสรุปนะฮะ4 ID บ่ได้เลยสีลุงคนที่ได้น่าจะโชคดีมากหรือไม่ตัวเกมก็เห็นอกเห็นใจ <laughs> นะเปิดสีลุงเอ้ยไม่ใช่สีลุงโอ้โหมโนไปไกลแล้วความคิดผมสีน้ำเงินไปเลยนะฮะอันที่2อันที่3อันที่4เฮ้ยขอรางวัลที่4ดิขอตั๋วเยอะๆเฮ้ยขอรางวัลที่4ไม่เอารางวัลที่ไอ้กบมาไม่เอา โอ้โหอะไรนี่ก็ไม่เอา โอ้โหรางวัลที่4ก็ไม่ให้เหรอเนี่ย ขออีกอันสุดท้ายขอรางวัลที่4โอ้ยไม่ enjoy เลยโอเคสุ่มอันนี้ไปให้หมดเลยขี้เกียจมากดทีละอันนะไอ้พวกดาวกระจอกกระจอกเนี่ยนะฮะได้ของยิบย่อยอีกเพียบจะบอกโอเคก็ ก็ได้ปะก็สรุปตามนี้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วรางวัลที่1ที่3มันคงมีโอกาสได้น้อยแหละคนเล่นทั้งโลกขนาดผมมี 4D ผมยังไม่ได้สักดีนะก็ตามคาดแหละ ก็ ID หลักมีเป้าหมายใหม่แล้วนะฮะก็คืออาจจะเก็บบี้ยาวๆเลยทั้งปีเลยนะฮะแล้วก็แบบไปสุ่มเกียร์ปีหน้าเลยเพราะตัวที่ผมใช้อยู่มันก็ถือว่าโหดอยู่พอตัวแล้วแหละมั้งก็ไม่ได้มีแผนจะพัฒนาทีมเพิ่มแล้วอะถ้าเป็นเรื่องตัวนะแต่ถ้าเป็นเกียร์ก็อาจจะใช่ผมจะลองดูว่าตั้งใจเก็บเพชรจะทำได้ไหมโดยที่ไม่ใช้เลยอะจะใช้แค่ตั๋วนะนี่คือเป้าหมาย ID หลักของปีนี้นะส่วน ID 2 3 4นะไม่มีเป้าหมายฮะก็เล่นๆไปอะสุ่มๆไปสุ่มได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครได้สีลุ้งอะไรดาวตกสีลุ้งอะไรก็ไม่ต้องมาอวดก็ได้นะ <laughs> ไม่ได้จะบอกให้มาบอกกันแต่อย่างใดก็ยินดีด้วยแล้วกันถ้าใครได้อะถ้าผมรู้ว่าใครได้มันจะอิจฉาเปล่าๆก็เป็นว่า Happy New Year นะทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบายไปละ